cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino TFT Display IPS 1.8 นิ้ว 7 Pin SPI Full Color LCD Module ST7735 for Arduino กันนะครับ ก็คือจะเป็นจอแสดงผลของ TFT นั่นแหละ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino TFT Display IPS 1.8 นิ้ว 7 Pin SPI Full Color LCD Module ST7735 for Arduino นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์อยู่หนึ่งลิงก์นะครับ ซึ่งจะเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดที่ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่ ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเลื่อนไปที่ ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะฮะจากนั้นกดไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่อยู่ตรงนี้ มันจะพาผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับ สำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ในเครื่องก่อนนะครับทำการแยกไฟล์มา เมื่อทำการแยกไฟล์ออกมาแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ออกมา1โฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library นั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้นะครับ โฟลเดอร์นี้จะเป็น Copy หรือ Cut ก็ได้ จากนั้นนำไปไว้ในโฟลเดอร์เอาไปไว้ใน Document นะเข้าไปใน Document จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางไฟล์ที่ ทำการ Copy หรือ Cut ไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เรานำไฟล์ Library ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ Libraries แล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมานะครับ เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะครับจนไปถึงข้อที่ 5 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด ในที่นี้นะนี่ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับบอร์ด Arduino ที่ใช้ร่วมกับโปรแกรม Arduino IDE นะครับจะเห็นได้ว่าหลังตัว Serial Port จะมีชื่อของประเภทของบอร์ดนั้นๆปรากฏขึ้นมา ถ้าผู้ใช้งานใช้เป็น Arduino Mega ในตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Mega 2560 อะไรประมาณนี้นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับบอร์ด Arduino ที่ใช้ร่วมกับบอร์ดที่ใช้ร่วมกับโปรแกรม Arduino IDE นั่นเอง ถ้าเป็นบอร์ดประเภทอื่นๆ พวก ESP อะไรอย่างนี้ มันจะมีแค่ตัว Serial Port ขึ้นมานะ จะไม่ระบุให้เรานะครับว่าบอร์ดที่ใช้ต้องใช้กับบอร์ดประเภทอะไรนะครับโอเคครับทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ดที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมา เลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งานนะครับ ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 ก็เลือกเป็น Arduino UNO นะครับ ต่อมานะครับทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกเข้ามาที่ไอคอนลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้าไปที่เมนูการอัปโหลดแล้วจะเห็นว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ครับ และจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ในหน้าจอ TFT นะหน้าจอแสดงผลของเราก็จะมีข้อความที่ได้ถูกกำหนดในโค้ดเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะครับ Welcome to cybertice cybertice.com นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราจะให้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นกราฟิกกัน เดี๋ยวเราจะใช้เป็นโค้ดตัวอย่างที่อ้างอิงมาจากตัว library เลยใช้เป็นกราฟิก test ตัวนี้เราใช้เป็น ST 735ต้องใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโค้ดตัวอย่างกราฟิกนะครับใช้เป็น HW ใช้เป็น HW โอเคทำการอัปโหลดโค้ดลงไป ตัวนี้จะเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่ามันนอกจากข้อความแล้วเรายังสามารถเล่นพวกกราฟิกอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอมันอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เรียบร้อยครับจะเห็นได้ว่า สามารถเล่นพวกกราฟิกอะไรแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าสีที่เห็น สีที่ผู้ใช้งานเห็นอยู่ขณะนี้กับสีที่ทางเราเห็นจะไม่เหมือนกันนะฮะสีที่ทางเราเห็นจะสดกว่าจะไม่ได้สว่าง เท่ากับสิ่งที่ ผู้ใช้งานเห็นในกล้องผ่านตัวเลนส์ขนาดนี้นะครับ ถ้าเรามองด้วยตาจริงๆเนี่ยตัวนี้มันจะสวยกว่า จะสวยกว่าที่เห็นอยู่ในกล้อง นะมันจะเป็นสีเข้มๆกว่าอันนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะครับเนื่องจากว่าอันนี้จะเป็นปัญหาของเลนส์กล้องอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ